เบิร์ด ธงไชยอายุ หกสิบสี่ รอนางเอกดังตอบรับเป็นแฟน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคำถามที่คลายความสงสัยให้กับแฟนๆ หลังจากที่ล่าสุดเบิร์ด ธงไชยนักร้องซุปตาชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยได้มาร่วมออกรายการเติมสีสันเพิ่มความสนุกซึ่งในเทปก็มีช็อตเด็ดออกมาให้เห็นเมื่อพี่เบิร์ดต้องตอบคำถามว่าทำไมถึงไม่มีแฟนและอยู่ไหวได้ยังไงงานนี้ทำเอา single mom อย่างสาวแอปถึงกับอินหนักเพราะพี่เบิร์ดบอกว่าชีวิตที่ไม่มีคู่บางครั้งคนเรามันก็ไม่ไหวแต่เราต้องไหวให้ได้เพราะเราต้องอยู่ส่วนเรื่องการมีใครของพี่เบิร์ดนั้นพี่เบิร์ดได้เปิดใจว่าการไม่มีใครมันเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับพี่เบิร์ดการที่จะมีใครสักคนมันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาถามว่ารอใครอยู่หรือเปล่าบอกเลยว่ารอแต่ผู้หญิงคนนั้นจะต้องเจออะไรอีกเยอะกว่าจะรับไม่ไหวไม่มีเวลาให้กันมากพอเพราะพี่เบิร์ดเป็นคนนัวเนียมากต้องยอมรับการนัวเนียของพี่เบิร์ดได้ถ้าใคร